สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกมาสี ก้านมะพร้าวครับเนี่ย สีให้มัน เป็นปุ๋ยครับวันนี้สีเยอะพอประมาณแล้วครับ วันนี้ใกล้จะเต็มสวนแล้วครับ วันนี้ขอเชิญทุกท่านดูลักษณะนะครับ สีกับแล้วเอาขี้วัวมาใส่ ใส่ไปเรื่อยครับ เพราะว่าทางข้างบนก็ตกแต่ง ตอนนี้มันก็ออก แต่ยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยครับยาอะไรก็ไม่ได้ฉีด ก็ออกกันมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมล้างคอครับ ล้างคอเอามีด ตัดก้านละออกลงเบอร์สี แล้วก็ได้ครับ ส่วนกระรอกก็ไม่ค่อยออกมาไม่ค่อยเห็น ขอสวัสดีครับ